สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเตาทำขนมครกขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์บ้าบิ่นครกนะ หอยครกทำได้หมดเลยครับเป็นรุ่นสแตนเลสหนึ่งหัวเตานะครับสแตนเลสเกรดหนาเลยของเราพับขอบด้วยนะครับแล้วก็แข็งแรงทนทานหนา นะครับคุณลูกค้าซื้อไปรับรอง ถูกใจนะครับเพราะเราใช้สแตนเลสหนาเกรด เอ เตาเราก็ใช้เตาที่ผลิตในเมืองไทยนะครับเวลาใช้นานๆหลายๆปีแล้ววาล์วมีปัญหาเราก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้เพราะเรามีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปเลยนะครับก็ชมคลิปแล้วนะครับจะมีแผ่นกระจายความร้อนนะครับแล้วก็มีเบ้าขนมครก คุณสามารถเปลี่ยนเป็นขนมครกเป็นขนมครกสิงคโปร์บ้าบิ่นครกก็เปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยหรือเอาเบ้าออกก็กลายเป็นเตาแก๊สธรรมดาหุงต้มได้นะครับเราก็มีแผ่นกระจายความร้อนนะครับแล้วก็ฝาปิด หัวปรับพร้อมสายนะครับเกรด เอ ก็พร้อมใช้เลยนะครับ ไฟเราสวยนะไฟสม่ำเสมอมีวงนอกวงในชมคลิปรายละเอียดในคลิปได้เลยนะครับสนใจก็ทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube และเบอร์โทรด้านล่างเนี่ยโทรติดต่อได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งทั่วประเทศเลยครับชมคลิปแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ย ดำเนินกิจการมาร่วมสามสิบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องความชำนาญเรื่องแก๊สนะครับเชิญชมคลิปครับ ก็สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิป ทดสอบก่อนส่งนะครับเป็นเตาทำขนมครกรุ่นสแตนเลสหนึ่งหัวเตานะครับก็สำหรับคุณลูกค้าเขาก็ซื้อไปแล้วนะครับสองหัวเตาแล้วก็อยากเพิ่มอีกหนึ่งหัวก็เลยซื้อเพิ่มอีกหนึ่งหัวเพื่อจะไปต่อตัวเก่านะฮะจะได้เป็นคือคลิปที่แล้วเนี่ย ลูกค้าเนี่ยซื้อไปสองหัวเตา นะครับเป็นรุ่นสแตนเลสเป็นเตาคู่นะครับตอนนี้ก็เลยขอซื้อเพิ่มนะครับอยู่ที่พระอินทราชานี่เองนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่ ที่อ่า ที่ กรุณาอุดหนุนนะครับรุ่นนี้ประกอบด้วยนะครับ ฝาอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เบ้าขนมครกนะครับเบ้าขนมครกตาไก่นะครับตาไก่นะครับยี่สิบแปดหลุมเบ้านี้นะครับ ลักษณะพิเศษของเบ้านี้ก็คือจะกว้าง หลุมจะลึกไอหลุมจะตื้นนะครับปากจะกว้างเวลาเทแป้งลงไปนะครับเวลาแคะไปเนี่ย จะ กินแป้งน้อย ทำให้ประหยัดประหยัดเงินเอ้ยประหยัดแป้งนะครับทำให้ได้กำไรงามกว่านะครับ หลุมพอแคะออกมาเนี่ยจะมองว่า เป็นหลุมใหญ่ เป็นหลุมใหญ่ๆนะครับเป็นหลุมใหญ่นะครับก็คือฝาเนี่ยจะใหญ่มองหน้าทานนะครับ ของตาไก่แล้วก็หนักด้วยแล้วก็หนาด้วยนะครับหนักและหนาด้วยนะครับนี่ครับรุ่นนี้นะครับมีเบ้าตาไก่ยี่สิบแปดหลุมนะครับแล้วก็ฝาปิดแล้วก็ด้านในนะครับเราก็จะมี แผ่นกระจายความร้อนนะครับแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยเราใช้เหล็กแผ่นนะไม่ใช่ไม่ใช่สังกะสีนะครับใช้เหล็กแผ่นไม่ใช่สังกะสี นะครับแล้วก็มาดูเตา ดูเตานะครับ นี่ครับนี่ไฟสวยเลยนะครับไฟนี่สวยเลยนะครับไฟออกมาสวย นี่ครับไฟสวยเลยนะครับคุณลูกค้าไฟสวยมากนะครับไฟสวยมากนะครับเวลาวางแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยแนะนำให้วางแผ่นก่อนนะครับจุดตรงกลางก่อนแล้ววางแผ่นนะครับแล้วก็ค่อยมาปรับไฟเอานะครับค่อยมาปรับไฟนะครับสำหรับวาล์วโยกเนี่ยครับสังเกตนะครับ จะสังเกตเวลาใช้เนี่ยอย่างนี้ครับปิดถ้าเปิดก็ดึงมาหาตัวเราอย่างนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยพอดีเรา จะใช้เตาเราดูอ้อนี่ปิดอยู่นะครับเราก็สังเกตง่ายแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นหมุนเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าตอนนี้เราเปิดแก๊สหรือปิดแก๊สอยู่บางทีก็อันตรายนะครับบางทีแก๊สมันเดินเข้ามาเต็มที่แล้วเรา ไม่รู้นะครับเราก็จุดเข้าไปมันก็ไฟมันก็จะอันตรายนะครับอาจจะทำให้ ขนขนมือไหม้นะครับก็ชมคลิปแล้วคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับหวังว่าร้านตลาดไทยแก๊สคงได้ บริการคุณลูกค้านะครับขอบพระคุณมากนะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ